ปรอทแตก จ้าวเสือใหญ่ หมัดคมน็อกยก2อาลีฟ ปลื้มได้สัญญาเวทีใหญ่ศึก ONE ลุมพินี 40 ศึก ONE ลุมพินี 40 ศูนย์รวมความมันแห่งการแข่งขันศิลปะการต่อสู้เมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สนามเวทีลุมพินี รามอินทรา อัดแน่นด้วยบรรดาคู่แข่งขันสุดแกร่งทั้งกายใจ 12 คู่ที่ต่างออกมาฟาดฟันกันแบบเกินร้อยเพื่อแย่งชิงแต้มชัยสร้างชื่อให้เป็นที่จดจำคู่เอกของรายการ จ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์ นักสู้จากเมืองกรุงวัย 22 ปีอาวุธครบมือลูกเด่นเขาลอยเปิดหน้าแย่งชิงแต้มชัยสำคัญกับไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์มวยซ้ายฝีมือดีวัย 23 ปีจากนครปฐมหลังไฟล่าสุดต่างโชว์ฟอร์มเก่งไม่ออกแพ้มาทั้งคู่ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ เปิดฉากยกแรก จ้าวเสือใหญ่ ใช้ความนิ่งหาช่องเล่นงาน ไผ่แดง ที่ยืนคุมเชิงแบบไม่ประมาทเข้ายก2เกมเริ่มเดือด จ้าวเสือใหญ่ เดินหน้าลุยด้วยความมั่นใจมากขึ้นก่อนได้จังหวะปล่อยหมัดฮุกซ้ายเข้าเต็มกกหู ไผ่แดง ล้มทั้งยืนแม้พยายามฝืนยืนสู้แต่สุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหวทำให้จ้าวเสือใหญ่ ชนะน็อกไปได้ในนาทีที่ 2:21 น.ของยก 2 พร้อมรับโบนัส 3.5 แสนบาท คู่รองของรายการ อาลีฟ ส.เดชพันธ์ จอม5วัย 19 ปีลูกครึ่งไทย มาเลเซียที่ฟอร์มแรงคว้าชัยพร้อมโบนัสมา 3 ไฟรวดนับตั้งแต่เปิดตัวขอต้อนรับน้องใหม่ เพมานโซฟาการี มวยกำปั้นระเบิดวัย 26 ปีจากอิหร่านในกติกามวยไทยแคทเวท 120 ปอ เปิดฉากมาเพียงแค่ 14 วินาที อาลีฟ ได้โอกาสโชว์พลังกำปั้นเหวี่ยงฮุกซ้ายเข้าเต็มกรามส่ง เพมาน ลงไปนับอย่างรวดเร็วแม้อดฝีมือจากอิหร่านจะพยายามลุกขึ้นมาได้แต่ก็ไม่รอดเงื้อมือของอาลีฟ ที่เดินหน้าเช็คบิลเอาชนะน็อกไปได้ในนาทีที่ 1:44 น.ของยกแรกพร้อมคว้าโบนัสมูลค่า 3.5 แสนบาทไปครองนอกจากนี้จากชัยชนะอันเด็ดขาดบิ๊กบอส ชาตรี จึงมอบสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 3.7 ล้านบาทให้เป็นรางวัลโดยเป็นนักกีฬาคนที่ 7 จาก ONE ลุมพินีที่ได้ก้าวสู่เวทีระดับโลก ด้านคู่เอกกอนเตอร์ได้ 2 มวยหนุ่มต่างชาติวัดพลังแกร่ง ริคาโด บราโว จอม5วัย 23 ปีจากอาร์เจนตินาอาสารับน้อง โอลิเวอร์ ฮันเซน นักรบไวกิ้งวัย 20 ปีขอมาประเดิมเก็บแต้มชัยเพิ่มความมั่นใจในกติกามวยไทยแคทเวท 165 ปอ หลังเสียงระฆังเริ่มขึ้น โอลิเวอร์ ใช้ความสดเดินลุยใส่ส่ง ริคาโด ร่วงลงไปนับ 8 ได้ก่อนถึง 2 ครั้งก่อนเอาตัวรอดไปได้แบบหวุดหวิดเข้ายก 2 ริคาโด ตั้งหลักได้หาชาองค์เข้าทำได้ถนัดมากขึ้นแต่ฮันเซนยังป้องกันได้เหนียวแน่นยกตัดสินเกมพลิกครั้งใหญ่ ริคาโดฮึดปล่อยอาวุธรัวเป็นชุดได้นับ 8 คืนกลับมาแบบทบต้นทบดอกสอย โอลิเวอร์ หล่นนอนวัดพื้น 3 ครั้งติดทำให้นักชกแดนฟ้าขาวชนะน็อกไปได้พร้อมรับโบนัส 3.5 แสนบาทเป็นไฟที่ 2 ติดต่อกัน การแข่งขันในค่ำคืนนี้สร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬาการต่อสู้แบบเต็มอิ่มโดยมีนักกีฬา 5 รายออกอาวุธเข้าตามุ่งมั่นปิดเกมแบบสุดฝีมือบิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธงไม่รอช้าเบิกเงินจ่ายโบนัสพิเศษให้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1.75 ล้านบาท 1,750,000 บาท ขณะที่อาลีฟ ฟอร์มสวยเก็บชัยชนะพร้อมโบนัสได้ 4 ไฟติดต่อกันส่งผลให้ได้รับสัญญานักกีฬา ONE ไปครองสมใจ 1. พาแฮมกีราชโบนัส 3.5 แสนบาท 2. ริคาโด บราโวโบนัส 3.5 แสนบาท 3. ขุนศึกสเดชพันธ์โบนัส 3.5 แสนบาท 4. อาลีฟสเดชพันธ์โบนัส 3.5 แสนบาท สัญญา ONE 3.7 ล้านบาท 5. จ้าวเสือใหญ่สเดชพันธ์โบนัส 3.5 แสนบาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี 40 คู่เอกจ้าวเสือใหญ่สเดชพันธ์ชนะน็อกไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์นาทีที่ 2:21 นาทีของยก 2 มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ คู่รองอาลีฟสเดชพันธ์ชนะน็อกเพมานโซฟาการีนาทีที่ 1:44 นาทีของยกแรก มวยไทยแคทเวท 120 ปอ เพชรไพรพลินสจต้องปราจีนชนะคะแนนเอกฉันท์ภูมิใจไทยกระทรวงมหาดไทย 1 มวยไทยแคทเวท 123 ปอ ขุนศึกสเดชพันธ์ชนะน็อกเดชภูผาโชติบางแสนนาทีที่ 1:19 นาทีของยก 2 มวยไทยแคทเวท 113 ปอ เมดาดคานซาเดชนะคะแนนเอกฉันท์ยังดำจิตเมืองนนท์มวยไทยแคทเวท 122 ปอ น้องแอมแฟร์เทคชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรชุมแพไฮแลนด์ยิม มวยไทยแคทเวท 110 ปอ ริคาโด บราโวชนะน็อกโอลิเวอร์ฮันเซนนาทีที่ 2:59 นาทีของยก 3 มวยไทยแคทเวท 165 ปอ ซาเวียกอนซาเลสชนะคะแนนเอกฉันท์โอมาเอลฮาลาบี มวยไทยแคทเวท 126 ปอฮวมเฟลิเป้ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์สมิงดำลูกสวนออโต้มวยไทย มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ พาแฮมกีราชนะน็อกสมิงหนุ่มเอ็มเอกชาตินาทีที่ 2:39 นาทีของยก 2 มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ เบนรอยชนะคะแนนเอกฉันท์อีวานพาซิคอฟ MMA รุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ คูป้ารอยันชนะซับมิชชั่นเอลีเฟอร์นันเดสนาทีที่ 1:38 นาทีของยกแรก MMA รุ่นฟลายเวท 125135 ปอ